สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวนิตาตาตุลาได้ชื่อชื่อชื่อเล่นชื่อน้องลีค่ะ อยู่ชั้นอนุบาลสามค่ะ ต่อไปเป็นการแสดงของน้องอนุบาลสามชื่อชุดฟ้อนมาลัย ผู้แสดงมีดังต่อไปนี้ หนึ่งน้องโม สามน้องนิลิน สองน้องนิลิน สามน้องวี ห้าน้องใบชา เชิญชมการแสดงได้แล้วค่ะ สี่น้องมิมี่ เชิญชมการแสดงได้แล้วค่ะ
ค่ะเอาละค่ะเป็นพิธีกรภาคสนามของเรานะคะ ต่อไปเราก็จะได้รับชมการแสดงนะคะ จากเด็กๆนะคะ
ดอกไม้ ก็ไม่งามเท่า พักแม่เจ้าแม่เท้าคำเป็นสำรวยเลิศช่างเชิดชมชินบ่มีมนทินทั่วสรรพาง กลิ่นดอกไม้ ก็ไม่ ระรื่นหอมชุ่มชื่นเท่าคุณธนา พระเจ้าภักดีบ่มีจืดจางจนชีวิตห่างไว้ เดิม
ค่ะขอบพระคุณดังๆนะคะขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะคะสำนักงานเขตวังทองหลางได้กรุณาค่ะได้มอบของที่ระลึกให้กับเด็กๆนะคะ